ดูด่วน รับเงินเราชนะคนละ 2,000 บาท โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้หรือไม่ และกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ หลังจากที่หลายคนยืนยันตัวตนสำเร็จ และรับเงิน 2,000 บาท ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่โครงการเราชนะแจกเงินงวดแรกจำนวน 2,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมานะคะ ซึ่งก็ปรากฏว่ามีหลายคนเข้าไปเช็คผลการรับเงินผ่านทางแอปเป๋าตังจนทำให้แอปล่ม และก็ทำให้ใช้เงินในโครงการไม่ได้นะคะ จนเกิดคำถามขึ้นมาว่าจะสามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือไม่ เพราะถ้าเป็นเงินสดก็จะสะดวกมากกว่านะคะ โดยเรื่องนี้นะคะทางธนาคารกรุงไทยก็ได้ตอบคำถามแล้วนะคะว่าไม่สามารถที่จะโอนเงินจากเราชนะออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ให้ใช้ได้แต่การซื้อสินค้าและบริการณร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง และร้านธงฟ้านะคะ หรือว่าจะใช้จ่ายบริการอื่นๆ ตามที่กำหนดเท่านั้นนะคะ เช่นการซื้อตั๋วคมนาคมต่างๆ ที่ไม่ใช่เครื่องบินนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนเลยนะคะ พยายามที่จะหาวิธีเพื่อที่จะถอนเป็นเงินสดออกมานะคะ โดยการให้ทางร้านค้ารับแลกเป็นเงินสดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทุจริตนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ออกมาเตือนแล้วนะคะว่ากระทรวงการคลังก็จะมีการตรวจสอบ และก็ดำเนินคดีทางกฎหมายในประเด็นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากพบว่าทำผิดก็จะระงับการใช้แอปเป๋าตังของร้านค้า และก็งดจ่ายเงินให้กับทางร้านค้าทันทีนะคะ อีกทั้งก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะคะ ในส่วนของกรณีการลงทะเบียนเราชนะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ก็มีปัญหาที่พบก็คือประชาชนไม่เข้าใจขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ และก็ไม่เข้าใจว่าบัตรประชาชนที่ตัวเองมีอยู่นั้นเป็นแบบสมาร์ทการ์ดหรือยังนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะที่พอถึงคิวแล้วนะคะ กลับเป็นบัตรรุ่นเก่านะคะ ซึ่งก็จะต้องเสียเวลาไปทำบัตรประชาชนใหม่ก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ ซึ่งก็ทำให้หลายคนถอดใจแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลยนะคะ นี่นะคะสรุปนะคะก็คือเงินโครงการเราชนะนะคะ ไม่สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารเพื่อกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะต้องตรวจสอบบัตรประชาชนของตัวเองก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบสมาร์ทการ์ดหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็ให้ไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่นะคะ ให้เป็นแบบปัจจุบันเป็นแบบสมาร์ทการ์ดก่อนนะคะ ถึงจะไปลงทะเบียนโครงการเราชนะที่ทางธนาคารกรุงไทยได้นะคะ และก็จะเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 เลยนะคะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ